แต้ว ณฐพร สาดความน่ารักเต้นเพลงฮิต แต่แฟนๆ หลุดโฟกัสทักตรงนี้ อีกหนึ่งนางเอกสาวแถวหน้าเมืองไทยอย่างแต้ว ณฐพร เตมีรักษ์ นักแสดงสาวมากฝีมือที่นอกจากมีผลงานการแสดงแล้ว ก็มีผลงานด้านอื่นๆ มากมาย ทั้งถ่ายแบบ โฆษณา เดินแบบ และอีกมากมาย ที่พิสูจน์ให้ทุกคนเห็นว่าเก่งมากๆ จนมีแฟนคลับหลงรักจำนวนมาก จากที่ทราบกันว่าสาวแต้วนั้นเข้าวงการสาวติ๊กต็อกเต็มตัวจนได้ขึ้นแท่นดาวติ๊กต็อก เธอก็โพสต์คลิปเต้นเพลงสุดฮิตในตอนนี้อย่างเพลง เฮอไมโอน้อง เธอโพสต์คลิปลงอินสตาแกรมพร้อมแคปชั่นระบุว่า ไม่รักจะเสกแล้วนะ เฮอไมโอน้อง บอกเลยค่ะว่าคลิปนี้สาวแต้วน่ารักและเห็นหุ่นชัดเป๊ะ โดยเฉพาะกล้ามท้องเวลาเธอยกมือเห็นกล้ามท้องชัดเจน จนแฟนคลับที่นอกจากชมความสวยและก็ทักเรื่องกล้ามท้องอีกด้วย